สื่อสหกรณ์ เรื่อง ผู้นำกลุ่มในงานสหกรณ์
สหกรณ์ภาคการเกษตรที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่ม มี สาม ประเภท ได้แก่ ประเภทสหกรณ์การเกษตร ประเภทสหกรณ์นิคม และประเภทสหกรณ์ประมง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมของบรรดาสมาชิกโดยวิธีช่วยตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักการสหกรณ์ ดังนั้นการดำเนินงานของสหกรณ์จึงต้องมีการจัดตั้งกลุ่มสมาชิกออกเป็นกลุ่มกลุ่มตามพื้นที่ของสมาชิกบริเวณนั้น เพื่อช่วยการประสานงาน ด้านข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ระหว่างสหกรณ์กับสมาชิก รับฟังปัญหาและความต้องการของสมาชิกให้สหกรณ์ดำเนินการ รวมทั้งการให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องสหกรณ์กับสมาชิก รวมถึงเรื่องต่างๆ ที่จะช่วยให้สมาชิกและสหกรณ์มีความมั่นคงและยั่งยืน
เมื่อสหกรณ์ได้จัดตั้งกลุ่มสมาชิกขึ้นมาแล้วต้องมีการบริหารจัดการกลุ่มสมาชิก โดยมีการเลือกประธานกลุ่มและเลขานุการกลุ่ม ซึ่งประธานกลุ่ม คือ ผู้ที่ได้รับเลือกจากสมาชิกในกลุ่มย่อยของสหกรณ์ให้ทำหน้าที่แทนสมาชิกในกลุ่ม นับว่าเป็นผู้ที่มีความสำคัญยิ่งต่อสหกรณ์ เพราะเป็นผู้อยู่ใกล้ชิดกับสมาชิกในกลุ่มเป็นผู้รับรู้ปัญหา ความต้องการของสมาชิกในกลุ่มเป็นอย่างดี มีบทบาทสำคัญในการประสานงาน ดำเนินกิจกรรมระหว่างสมาชิกในกลุ่มกับสหกรณ์ และเลขานุการกลุ่มคือ ผู้ที่ได้รับเลือกจากประธานกลุ่มให้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยประธานกลุ่ม ทำหน้าที่แทนประธานกลุ่มในกรณีที่ประธานกลุ่มติดภารกิจ คุณลักษณะที่ดีของประธานกลุ่มและเลขานุการกลุ่ม หรือเรียกว่าคุณลักษณะของผู้นำกลุ่มในงานสหกรณ์ คือ หนึ่ง ต้องมีความมุ่งมั่น อดทน อาสาทำงานเพื่อส่วนรวม และมีความสามารถในการชี้แจงให้เกิดการมีส่วนร่วมได้ดี สอง ต้องมีวิสัยทัศน์ มองการไกล เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ตน มีความเป็นผู้นำ
สาม ต้องมีความซื่อสัตย์ สุจริต ยุติธรรม
สี่ ต้องรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง ในฐานะที่เป็นประธานกลุ่มและเลขานุการกลุ่มเป็นอย่างดี ห้า ต้องรู้ข้อมูลสมาชิก ครัวเรือนสมาชิก การทำงานของสมาชิก และสภาพแวดล้อมในพื้นที่กลุ่มของตนเป็นอย่างดี หก ต้องมีบุคลิกภาพดีและมีคุณภาพ เห็นแล้วใช่ไหมว่า คุณลักษณะของผู้นำในงานสหกรณ์เป็นสิ่งสำคัญต่อการดำเนินงานของสหกรณ์ ถ้าเราได้ผู้นำกลุ่มในสหกรณ์ บุคคลเหล่านั้นจะมีบทบาทสำคัญในการช่วยขับเคลื่อนการดำเนินงานของสหกรณ์ให้ประสบผลสำเร็จ เป็นที่พึ่งของสมาชิกสหกรณ์ ส่งผลให้สมาชิกอยู่ดีกินดี มีความมั่งคั่ง สหกรณ์มั่นคงและยั่งยืน